เฮาสิพามาเบิ่งต้นบักหุ่งนะครับ ปลูกแป๊บเดียวเพิ่นก็เป็นหมากแล้วเด้ครับ นี่ความสูงก็บ่หลายนะครับ เท่าประมาณท่วมหัวนี่เองนะครับ นี่เฮามาเบิ่งเลยเนาะ มันเป็นหมากแล้วเด้ครับ นี่นะครับ เป็นบักหุ่ง เอิ้นว่าหยังนี่ครับ บักหุ่งสายบ่ครับ เป็นหมากแล้ว อ่อนต้อนแอนแตนอยู่สามหมากแล้วเด้ครับ นี่ความสูงมันก็บ่หลายเด้ สูงก็จะประมาณเมตรกว่าๆ นะครับ กำลังเป็นดอกแล้ว ผู้ใดเคยกินบ่ครับ บักหุ่งสายแบบนี้มันแซ่บบ่ มันก็น่าจะแซ่บอยู่เด้เนาะ กำลังจะเป็นหมากแล้วครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยให้เขาเป็นหมากใหญ่ไปเรื่อยๆ เนาะครับ นี่เลย บ่แม่นฝีมือเราปลูกนะครับ ฝีมือของคนอื่นปลูก <laughs> เพราะว่าถ้าเราปลูกบ่ครับ เราก็จะเป็นพันธุ์ดูใบครับ แต่เพิ่นปลูกก็จะเป็นพันธุ์ดูหมาก อันส่วนพุ้นในนักล่าครับ เศรษฐีล่าอะไรลูก อันนี้ก็จะเป็นนักล่าครับ เป็นแขกประจำช่องของเฮา ก็คือหมาเศรษฐีครับ เศรษฐี หาอะไรลูก ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็ให้มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ นี่คือหมากหุ่งนะครับ หมากหุ่งสายเนาะ แป๊บเดียวก็เป็นหมากครับ